พี่หนูดีเคยไหม Ding Dong Ditch
ไม่เคยเพราะว่า เพราะเหมือนเออทำไมอ่ะคือเราก็เป็นคนชอบ prank นะแต่เราจะชอบแบบ prank แบบทุกคนขำอ่ะไม่ใช่แบบ prank เหมือนแบบไอตัวดิงดองดิชเรา ไม่รู้มันไม่แนวอ่ะแต่นิสัยชอบ prank นะ
หรอ เด็กๆดิฉันกับเพื่อนก็จะแต่ก่อนมันเป็นโทรศัพท์สาธารณะเนาะช่วงพักกลางวันเราก็มีแบบหยอดเหรียญบาทเงี้ยแล้วก็สุ่มเบอร์โทรสมัยก่อน
อืม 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 เอ้ย
ไม่มีเบอร์02นำหน้านะจ๊ะจังหวัดใครจังหวัดมันก็จะเป็นเลขคุณเคยกันแล้วก็สุ่มกดไปเรื่อยๆแหละแล้วเราก็จะแบบแกล้งขอสายผู้จัดการแล้วพอผู้จัดการรับเนี่ยเราก็จะพูดว่าไอ้แกเมื่อไหร่จะกลับบ้านแล้วเราก็หัวเราะแล้วเราก็วางหูกันอันนี้คือแบบวัยเด็กติ๊งต้องของ
อืม อ๋อ
generation ดิฉันซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงอาจจะเคยแบบว่าโชว์ไปเล่นๆเพราะแต่ก่อนมันมีสมุดหน้าเหลืองอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันเขาเรียกว่าเพิ่มดีกรี prank มามากขึ้นไอ้ไล่กดออดชาวบ้านวิ่งหนีเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แต่ในเทรนด์ TikTok เนี่ยมันมีเขาเรียกว่า door kick challenge ก็คือมันไม่ได้แค่กดออดแล้ว
อืม
มันไปถีบประตูชาวบ้านเขาปึ้ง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 แล้วถีบเนี่ย
เอ้า
มันไม่ได้ถีบคนเดียวพี่หนูดีนึกภาพว่าเด็กวัยรุ่นอายุ
โอ้
14 15กล้าม
โอ้
เนื้อก็คือผู้ใหญ่แล้วอะพอไปถีบกันสองคนอย่างเงี้ยเท่ากับว่ามันเหมือนตำรวจจะบุกเข้าไปอย่างเงี้ยประตูมันก็ถูกถีบจนเปิดก็คือล็อกลูกบิดก็คือเสียไปเลยนึกออกไหมคะมันก็คือเป็นการทำลายทรัพย์สินอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาแล้วมันก็มีเรื่องมีราวว่าไอ้จากเหตุการณ์ไปเตะประตูชาวบ้านแล้วก็วิ่งหนีเนี่ยในบางรัฐของอเมริกาเจ้าของบ้านมีสิทธิ์
ฮะ
100% ที่จะปกป้องทรัพย์สินถ้าเขารู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์เป็นภัยเพราะฉะนั้นเขาก็เปิดเลยยิงเด็กที่มาเตะประตูหรือมีการตำรวจก็ไปตามจับอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่าอย่างอันล่าสุดกับเด็ก11ขวบนี่ก็คือไม่ได้ไปเตะประตูแต่ไปไล่กดกริ่งติ้งตองติ้งตองแต่การกดกริ่งเนี่ยดันไปกดยามวิกาลตอน5
ฮะ ฮะ
ทุ่ม มันก็ทำให้สังคมไปย้อนถามว่าแล้วพ่อแม่ผู้ปกครองแบบไหนปล่อยให้ลูกออกนอกบ้าน5
อืม
ทุ่มไปรังควานชาวบ้านชาวช่อง แล้ว
แล้วเด็กใช่ไหม
เท็กซัสพี่หนูดีเท็กซัสคือแทบทุกบ้านอ่ะ
อ่ะถูก
มันต้องมีปืนหรืออาจจะมีมากกว่า1กระบอกด้วยซ้ำดิฉันคิดว่าเจ้าของบ้านคงเหลืออดเพราะว่าสื่ออเมริกาเนี่ยไปสอบถาม
ถูก ถูกถูก
เขาบอกว่าชาวบ้านนอนไม่หลับพี่หนูดีมีความกังวลระแวงเพราะว่ามันมากลางดึกมาถีบประตูปึ้งปึ้งปึ้งมากดออดอะไรเงี้ยคือคนที่เขาต้องการพักผ่อนน่ะ เขานอนไม่หลับไงหนึ่งโจรหรือเปล่ามันจะมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายแล้วหรือเปล่าเอาเป็นเด็กกวนประสาทแล้วมันทำอย่างนี้ซ้ำๆวนลูปไปจนกระทั่งเนี่ยแหละเจ้าของบ้านที่ฟิวขาดก็ตัดสินใจวิ่งตามแล้วก็ใช้ปืนยิงก็คือเด็กวิ่งหนีเท่ากับว่าเป็นการยิงใส่หลังเด็ก เด็กก็เสียชีวิต
แล้วเด็กด้วยไง
ใช่เด็กอายุ11ปีเขาก็เลยต้องถูกตั้งข้อหาว่าเป็นการฆาตกรรมไปนะคะซึ่งเหตุการณ์เนี้ย ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าไอ้ที่ไปถีบประตูนั่นก็ตายเป็นอีกศพหนึ่งอยู่อีกรัฐหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะมาคุย
จริงบ้าที่ปิดประตูก็ตายเหรอคุณปูเป้
มียิงใช่
จริงนะ
ลิงก์คุณไปดูลิงก์ข่าวเลยของสำนักข่าวต่างประเทศอ่ะมีหลายเคส ทั้งที่สื่อก็เตือนก็เลยอยากจะบอกว่าไอ้
โอ้ โอ้
challenge ต่างๆใน TikTok หรือจะในแพลตฟอร์มอะไรที่คุณเล่นก็ตามเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบไม่จำเป็นที่จะต้องแบบฉันอยู่ในกระแสฉันต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนจะไม่ยอมรับฉันมันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าบางเรื่องมันเป็น เรื่องผิดกฎหมายอย่างไอ้การล้อเล่นแบบเนี้ยพี่หนูดีมีมุมมองอย่างไรบ้าง
คือตัวหนูดีน่ะไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ถ้าเป็นครูของเด็กกลุ่มนี้หรือว่าเป็นพ่อแม่เนี่ยคือจะไม่อนุญาตเลยคุณปูเป้การ prank ปกติอะเราจะ prank เพื่อนเราเล็กๆน้อยๆอ่ะ อย่างตัวหนูดีเองเคย prank หนึ่งหนคือพี่โพกับหนูดีอะมีเพื่อนคนเดียวกันแล้วเพื่อนคนเนี้ยก็คือเป็นคนที่ทำให้เราอ่ะได้รู้จักกันโดยเขาไม่รู้ตัวเหมือนเขาว่ามีบทบาทเป็นกามเทพโดยเขาไม่รู้ตัวเลยเออเสร็จ วันแต่งงานเขาเขาชวนหนูดีแล้วเขาก็ชวนพี่โพแล้วเราเขาพี่โพตอบรับแต่เดียบอกไม่แน่ใจอะไรเงี้ยจริงๆอะวางแผนว่าเราจะเดินไปด้วยกันในฐานะแฟนในงานแต่งเขาเออแล้วก็ไม่บอกเลยแล้วเขาก็แบบ กันเป็นรู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือเราเป็นแฟนกันแล้วเราไม่ยอมบอกเขาคือมันเป็น prank ตอนหลังเขาก็แบบโอ้ my god ว้าวไปกินข้าวกันก็ว้าวคือ prank อารมณ์ประมาณนี้คือ prank แล้วถ้ามันเฉลยขึ้นมาคือทุกคนจะว้าวจะสนุกอะไรประมาณเนี้ยค่ะเหมือนเซอร์ไพรส์อะ ทีเนี้ย ตัวหนูดีเองอะมองว่าในอเมริกาคือถ้าใคร ไม่เคยไปอยู่อเมริกาจะคิดภาพไม่ออกว่ามันเป็นประเทศที่มีคนแปลกๆบ้าๆเยอะมาก คือหลายๆพฤติกรรมหนูที่ไม่เคยเจอในเมืองไทยเลยคุณปูเป้คุณผู้ฟัง แล้วพอไปอยู่อ่ะก็แบบ เฮ้ยทำไมเด็กมันจะเล่นแบบเล่นห่ำหามเล่นบ้าๆเล่นประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยแล้วเราจะงงมากก็ไม่เห็นด้วยมากๆคุณพ่อคุณแม่คนไหนนะคะถ้ามีลูกเราจะให้ไปอยู่ต่างประเทศหรือสมมุติเป็นเด็กไทยแล้วจะส่งไปอเมริกาเนี่ยต้องสอนไว้ก่อนเลยนะว่าเวลาเพื่อนอเมริกันชวนเล่นอะไรประหลาดประหลาดอ่ะไม่ต้องเล่นก็ได้ถ้าเขาจะเลิกคบให้เลิกคบไปเลยเพราะคนอเมริกันเนี่ยหนึ่งคืออเมริกามันมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า the right to bear arms bear หมายถึงแบบครอบครองอะนะคะ arms คืออาวุธเลยนะไว้ปกป้องตัวเองเพราะว่าอเมริกาสมัยก่อนตอนที่เขาแบบขยายคนแบบ ล่าอาณานิคมออกไปอยู่กับชนพื้นถิ่นอ่ะมันต้องมีปืนไม่งั้นคือมันฆ่าคือฆ่ากันจริงๆ
อืม ค่ะ
จะมีคนเห็นว่าเอ๊ะทำไมอเมริกายิงกันในโรงเรียนแล้วอะทำไมถึงไม่แบนปืนเมืองไทยไม่เห็นมีเลยยิงกันในโรงเรียนทำไมอเมริกามีตอนนี้คุณปูเป้ทุกคนลงไปดูข่าวนะน่าเศร้ามากเด็กต้องพกโล่กันกระสุนไปโรงเรียนนะเอาตั้งไว้หลังเก้าอี้แล้วก็ฝึกวิธีการหนีคนยิงอ่ะแล้วก็ไวท์บอร์ดในอเมริกาเนี่ยถูกสร้างมาเป็นห้องกันกระสุนแล้วนะคือดึงออกมาแล้วเป็นห้องกันกระสุนได้ ทำไมไม่แบนปืนคำถาม ก็เพราะว่ามันอยู่ในเหมือนอยู่ใน foundation ของการสร้างประเทศใน constitution เลยว่าเนี่ย the right แบบ pursuit of เนี่ย happiness property and the right แบบที่จะมีสิทธิ์ที่จะมีอาวุธได้ เพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นบ้าๆอย่างเงี้ยแล้วไป ทำให้เขาสามารถมายิงเราได้ ไม่ว่าเขาจะผิดจะถูกเขาจะไปติดคุกทีหลังไหมอะไรยังไง เราอาจจะพิการไปแล้ว เราอาจจะตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่สอนไว้นะจะเล่นอะไรก็ไปเล่นอะไรที่มันไม่ไป trigger คนมันไม่ไปกระตุ้นให้คนเขาโกรธเขาโมโหเรา จะบอกว่านี่เคยโดนคุณปูเป้ไม่ใช่ดิงดองดิชอย่างนี้แต่ว่า
ค่ะ
ตอนหนูอยู่อเมริกาเนี่ยปริญญาตรีก็คือเราอะจะไปซื้อของมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะนักศึกษามหาลัยเนาะไปซื้อของอาหารมาเสร็จแล้วจะมีรถเข็นของเราเล็กๆเข็นอาหารจากรถอะมาที่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์หนูเดียมันอยู่ติดกับเนิน
ค่ะ
ซึ่งเป็นเนินลาดลงแบบยาวมากคุณปูเป้ระหว่างที่หนูดีอะไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเนาะดิฉันก็หันไปไขกุญแจจะเข้าตึกอพาร์ตเมนต์ปรากฏว่าพอหันไปเนี่ยเก๋ได้ยินเสียงหัวเราะกี้กิ๊กหันมาอีกทีค่ะเป็นเด็กผู้ชายขาวคนหนึ่งดำคนหนึ่งน่าจะมัธยมต้น มาจากไหนไม่รู้น่าจะแอบอยู่เพื่อจะแกล้งคนตรงหน้าตึกเลยคุณนางอะผลักรถเข็นแบบ grocery ดีทั้งหมดลงเนินไปเลย แบบลงเนิน
ทั้งที่ของเรายังอยู่
ทั้งหมดเลยคุณปูเป้
เอา
ใครเคยอะไรแบบนมของที่มันแตกได้ขวดยงขวดแยมเนี่ยมันผลักลงเนินไปเลยแล้วเนินคือไกลมากแล้วดิฉันอะจะวิ่งตามนางก็ไม่ได้ถูกปะนางผลักเสร็จอะไอ้ของอะมันไหลลงเนินนางอะวิ่งไปอีกฝั่งนึงหัวเราะแบบ malicious อะหัวเราะแบบคนใจร้ายแบบ เหมือนไฮยีน่าเว้ยแล้วนางก็วิ่งหนีไปเลยดิฉันก็แบบอ้าวเราก็ต้องวิ่งตามของเราสิแล้วแบบของหกล้มหกลุกตกแตกอะไรนี่นางไม่สนนะนางสะใจและดิฉันก็นึกว่าพ่อแม่แบบไหนอ่ะเขาเลี้ยงลูกมาเป็นคนเลวขนาดเนี้ยนี่คือมอต้นนะคุณปูเป้มีความสุขบนความทุกข์ของคนแปลกหน้า แล้วคือเด็กผู้ชายสองคนแล้วแบบ เนี่ยเชื่อป่ะทุกวันนี้ยังจำได้อยู่เลยเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ให้ความรู้สึกแย่ๆตอนอยู่อเมริกาแต่นี่เกิดเหตุกลางวันนะแล้วเราเป็นผู้หญิงที่ไม่พกปืนคิดดูถ้าเกิดกลางคืนกับผู้ชายที่พกปืนแล้วเป็นคนฉุนเฉียวง่ายอ่ะจะเหลือไหมนางไม่วิ่งตาม grocery แบบเราหรอกนางก็วิ่งตามหาเด็กสองคนนั้นพร้อมปืนแล้วคุณถูกป่ะ อืมนั่นแหละ
ค่ะและอย่างบ้านเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีเหตุการณ์พกปืนหรอกแต่ว่าการแกล้งต่างๆนานาดิฉันยังชอบว่าเด็กในเอเชียยังมีมารยาท
ใช่
มากยังเคารพความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กฝั่งตะวันตกอะนะแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ เพื่อยอดวิวยอดไลค์อะไรประมาณเนี้ยอยากจะเสริมอย่างไรบ้างคะ
ตัวหนูดีมองว่าไม่คุ้มเลยหลายคนทำนะคุณปูเป้เพื่อยอดวิวยอดไลค์มันคือเรา คือหนูดีก็เข้าใจนะเราทำโซเชียลมีเดียเวลาลงอะไรไปแล้วคนมาดูแล้วเขาแบบมีไลค์มีคอมเมนต์มีแชร์เรารู้สึกว่าเออที่เราทำไปมันมีความหมายเราไม่ได้เสียเวลาเปล่าหนูดีว่าอันเนี้ยมันประมาณ healthy ก็คือเอาแค่ดูว่าเออเขาชอบไม่ชอบถ้าทำแบบชอบแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราทำเพิ่มแต่ว่าถ้าเราเอาความรู้สึกดีๆของเราไปผูกกับยอดไลค์หรือคอมเมนต์หรือแชร์มันเป็นอะไรที่มันเป็นพิษมากมัน toxic มากหนูดีว่าพ่อแม่ต้องสอนให้ลูกในปัจจุบันอะมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับโซเชียลมีเดียของตัวเองแบบมี healthy relationship อะ กับโซเชียลมีเดียไม่งั้นนะโอ้โหแบบมันไม่ใช่แค่ไปแกล้งคนอื่นเอายอดวิวยอดไลค์นะคุณปูเป้มีคนที่แบบดิฉันแบบ ตอนหลังไม่กล้าดูเลยเวลามัน for you ขึ้นมาเวลาเขากระโดดข้ามตึกเคยเห็นไหมคะขึ้นมาอยู่บนตึกสี่ชั้นห้าชั้นสองอันนี้มันใกล้ๆกันอะแล้วเขาจะแบบโดดข้ามอะแบบ challenge โดดข้ามอะว่าใครโดดข้ามได้เก่งกว่าไม่ตก ตกก็ตุยเลยนะ หนูดีก็แบบโอ้โหเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ย ไอ้แกล้งคนอื่นก็ส่วนหนึ่งไอ้ที่เอาตัวเองไปอยู่ในอันตรายอ่ะเพื่อแลกกับความที่คนรู้สึกว่าเทพอ่ะ
ค่ะ
เหนือ
อืม
อย่างเงี้ยโอ้ my god คุณปูเป้มันน่ากลัวมากแล้วมันจะยิ่งหนักกว่านี้ไปอีกไปอีกไปอีกจริงๆ
ใช่ ค่ะก็
ถ้าเราไม่ได้สอน
เข้าใจว่ามนุษย์คือสัตว์สังคมเนาะแล้วก็ในแต่ละช่วงอายุคนเนี่ยมันก็จะมีการยอมรับที่แตกต่างกันไปแต่ก็ต้องบอกว่า เราก็ต้องยึดความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดไม่ต้องไปตามกระแสอะไรมากมายเพราะบางทีตามไปพอมันเฝือมันก็ต้องเปลี่ยนเทรนด์ไปเรื่อยๆเราควรจะเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามนะคะก็ฝากกัน